ไอ้จูนมาช่วยเลย ไอ้หนูเลย
ถ้าว่านี่เรียบ มหิดลอะรถสายตรวจซับมาอยู่ตรงนั้น ก็น้ำแต่แห้งอะ
เล่าให้ฟังครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับ
มาจากทางเนี่ยครับผม
ครับ
นะฮะก็เผลอนิดนึงครับ
หลับใน อ๋อ มีอาการง่วงอะไรด้วยนะ
ครับผม
อ๋อ ก็เลย
เผลอ
อ๋อ แล้วก็หักชนกับไอ้
เนี่ยแหละครับผม
เหล็กกั้นเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมา แล้วตอนนั้นเราทำไงครับ ก็ออกมา
ก็พยายามควบคุมรถ ครับผม ก็เนี่ยแหละครับ ตามที่เห็น
ก็รีบเก็บของเก็บอะไรออกมาด้วย
ครับผม
ครับ ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับ
ก็ไม่ครับ ครับ